สวัสดีค่ะ พบเจอกับเรานะคะ งานการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพค่ะ วันนี้มากันอีกครั้งกับหลักสูตร Generative เอ ไอ นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ สอง ของปีงบประมาณนี้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรฮอตฮิตมาก ๆ ของบุคลากรสภากาชาดไทยค่ะสำหรับวันนี้รุ่นที่ สอง ค่ะ มีผู้เข้ารับการอบรมทั้ง onsite แล้วก็ผ่าน Microsoft Teams นะคะ ร่วมกันถึง ห้าสิบ กว่าคนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะคะ เขาชอบที่จะใช้เครื่องมือใดนะคะ มาใช้งานใน เอ ไอ มากที่สุด และเขาจะเอาไปใช้งานอะไรบ้างที่เขาทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
อ๋อวันนี้นะครับวันนี้ก็ มาเรียน เอ ไอ นะครับตอนนี้ที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็น Copilot ครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำยุทธศาสตร์สภากาชาดไทยอยู่ข้อมูลเนื้อหาที่ต้องการอัปเดตก็มีมากเอกสารต่างๆก็มีมาก เอ่อ Copilot นี้ก็ช่วยให้เราสรุปประเด็นต่างๆ ทั้ง analyze ข้อมูลเก่าที่เราตาม Data ที่เรามีใน เอ่อข้อมูลที่อยู่ใน Excel หรือฐานข้อมูลต่างๆที่เรามีครับ
ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุดนี่ ถ้าเราเคยใช้ก็จะเป็น ChatGPT บ้างนะครับ แต่ถ้ามีบางตัวที่มันใหม่ๆที่เราเห็นเนี่ยอาจจะต้องไปลองก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบตอนนี้อาจจะตอบไม่ได้แน่นอนว่าตัวไหนนะครับ แต่เห็นบอกของสภากาชาดก็จะมีตัวที่เป็น Copilot นะครับที่ให้เราลองใช้ฟรี แล้วก็มีแพ็กเกจที่กาชาดก็ได้ซื้อร่วมอะไรอยู่บางอย่าง อันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันที่อาจจะต้องไปลองใช้ให้เต็มที่นะครับ
ถ้ามาเรียนวันนี้ถามว่าชอบตัวไหนชอบทุกตัวนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วในแต่ละตัวก็คือมันจะเหมาะกับงานในแต่ละงานนะคะ จริง ๆ ถามว่าเราใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันไหมเราก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าความลึกซึ้งในการรู้ในเรื่องของที่การนำไปใช้ให้ได้เกิดประสิทธิภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้เต็มที่แต่การมาเรียนวันนี้ทำให้เรารู้ว่าตัวไหนเหมาะที่จะใช้อะไรอะค่ะ ChatGPT เนี่ยถามว่าพี่ใช้ไหมพี่ก็ใช้อยู่นะคะ แต่ว่าในการที่จะหา prompt หรือการเขียนคำถามลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ลึกซึ้งเลยคำตอบที่ได้มันอาจจะยังไม่ไม่ตรงกับงานที่เราใช้หรือว่าเราจะต้องมาปรับมันหลายอย่างอะค่ะแต่วันนี้ได้ทักษะไปในการเขียน prompt เอาไปใช้ได้อะค่ะ